เอาใบน้องโผล่ขึ้นมาหน่อย นี่ไง ใบเป็นเงาสดใสเลย เห็นไหมคะ เห็นข้างในไหมคะ ดอก ตามดูดอกน้องหน่อย นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ดอกฟิโลเดนดอน ลักษณะเหมือนดอกหน้าวัวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาจะมีสีขาว ขาวทั้งดอกแต่เขาจะบานช้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มองผ่านใบด้านหน้า น้องออกดอกแล้ว มาแอบดูดอก ฟิโลมาโยอิกันค่ะ แตกยอด แล้วก็แตกยอดใหม่ นู่น ลมไม้ใบบัง ดอกบาน เกสรสีขาวเริ่มมีสีแดงแล้วนะคะ เริ่มมีสีแดงแล้ว เกสร แกนเกสรตรงกลาง จะมีตุ่มเล็กๆ ตุ่มเล็กๆ เกสรตัวผู้ตัวเมีย เริ่มขยายออกแล้วเห็นไหมคะ แบบพร้อมที่จะผสมพันธุ์ ก็ นี่ค่ะ ดูสิ ลูกเอามาให้กับ เอาใบไม้มาให้ทำอีกแล้ว ลูกชำใบ ยางอินเดียเป็นท่อนๆไว้ นี่ท่านผู้ชม แล้วเขาก็แตกยอดแตกรากมาแบบนี้ เขาตัดใบ ถึงว่ายอดยางอินเดียที่ เราเช็ด ยอดเขาโดนตัด พอตัดเป็นท่อนๆเขาก็มาชำแบบเนี้ย แตกยอดขึ้นมาแตกรากขึ้นมา เนี่ย เดี๋ยวจะเตรียม กระถางเตรียมดินไว้ก่อนนะ เวลาเขาแตกยอดสังเกตไหมคะ เขาจะแตกมาที่ข้อใบ แตกรากก่อนแล้วก็แตกยอดเห็นไหม แตกมาที่ข้อใบ ที่โคนก้านใบเนี่ย จังหาอะไรมาให้แม่ทำ มีทั้งหมดกี่ใบเนี่ย6 ใบ โอ้ย เขาเรียกยางอินเดียอะไรลูกบอกยางอินเดียดำ เราก็เรียกยางอินเดียเขียว ลูกบอกยางอินเดียดำ โอเค ใบใหญ่โตเชียว นี่ลูกชายตัดยอดไป เสียบขวดโหลบนบ้าน ต้องทาปูนแดงให้ เห็นไหมคะว่าเขากำลังแตกยอดใหม่ตามข้อ หลายๆยอดเลยค่ะ นี่ก็แตก เนี่ยค่ะ นี่ก็แตกยอดมาใหม่ ใหญ่ซะด้วยสิคะเนี่ย นี่ตัดยอดไปแล้ว ตามข้อนี้เขาจะแตกยอดมาใหม่ มีตาแตกยอดมา เนี่ย เขาแตกยอดมา หลายยอดเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเราก็ตัดได้อีก วงบอ พลูด่าง นี่ใบเขาก็ฉลุนะคะ สวยดีจังเลย ใบใหญ่ แล้วก็มีฉลุบางใบ ยอดแตกใหม่ เอายอดแตกใหม่ก็ฉลุด้วย นี่ อ๋อ ยังไม่ฉลุ ใหญ่จังเลย เนี่ยใหญ่กว่ามืออีก สวย